ถึงเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ มีหลายท่านที่ส่งข้อความมาหาพี่เปิ้ลแล้วก็ สอบถามว่าทำไมทำคลิปลงไปโพสต์ลงไปแล้ว มันได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ทำไมมันได้น้อยจังเลยพี่เปิ้ลมันเกิดอะไรขึ้นต้องทำยังไงต้องแก้ไขยังไง อุ้ยเนาะเอ้า สิบอกให้ฟังก่อนจักหน่อยมันนานาจิตตังเด้อพี่น้องเด้อคือ ตอนแรกจำก่อนนะ เท้าความเท้าความตอนแรกคือ เราเล่น Facebook กันอยู่แล้วแม่นบ่เฮาเล่น Facebook กันอยู่แล้วเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาสิได้เงินได้ทองได้หยังเลยเนาะเฮาก็โพสต์เฟซเล่นเฟซของเฮาอยู่ทุกมื้ออยู่แล้วอยู่แล้วจังซี่นะเฮาก็มีความสุขเบิ่งหมู่เบิ่งนั่นก็หัวเราะเอิกอากเออก็มีความสุขอยากบ่นด่าอยากหยังผู้ใดก็เฮ็ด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 ไปเนาะมันพอมีรายได้ก็พากันเฮ็ดปกติอยู่แล้วเด้แม่นบ่ บัดนี้ อยู่มามื้อนึงเขาบอกว่าเอ้าพี่น้อง Facebook เปิดสร้างรายได้เด้เด้จะไปเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยอ้าวไปเปิดโหมดมืออาชีพก็ขยันเฮ็ดขยันส่งขยันเฮ็ดขยันส่งกันเพื่อที่สิให้ได้ตั้งค่า เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วเนาะ เพราะตอนนี้ก็ยากว่าโอ้ยคือบ่ได้ตั้งค่านำเพิ่นน้อมีแต่คนเอาเงินมาอ้างมาอวดกันอยากได้คือเพิ่นเด้แม่นบ่ เสร็จแล้วปุ๊บ พอตั้งค่าได้เย้ดีใจสุดๆดีใจมาก ขอบคุณตัวเองเก่งมากได้ตั้งค่าแล้วขอบคุณ Facebook อ่าพอตั้งค่าแล้วปุ๊บ ก็มีเรื่องให้เครียดอีกแม่นบ่เอ้าเหรียญคือบ่ขึ้นคือบ่ได้เงินหลายคือหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นพากันมาเอามาอ้างอุ้ยเป็นหลายร้อยเป็นหลายพันเป็นหลายหมื่นเหรียญแม่นบ่เพิ่นเอามาอ้างโพสต์ปุ๊บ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 โชว์กันทุกวันเนาะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆจังซี่ เดี๋ยวไทยหมู่นั่นอันสรรพากรสิไปตามหาเมิดนั่นล่ะ บัดนี้ ก็อยากได้คือหมู่เขา ถามว่า เฮ็ดจังใดคือได้จังสั่นเขาคือได้จังสั่นนี่คือคำถามแม่นบ่ ไปเบิ่งเขาเขาเฮ็ดคลิปจังใด บางช่องเขาก็เฮ็ดคลิป ตลกเออตลกว่าม่วนเล่นเป็นธรรมชาติบ่แข็งบ่แข็งทื่อบ่ได้ตั้งใจแสดงเกินไปแม่นบ่มันเป็นธรรมชาติเขาก็อยากเบิ่งเออเนาะมันดีมันสร้างสรรค์ดีเนาะ บางช่องเขาก็เฮ็ดแบบให้ความรู้อ่ะอย่างพี่เปิ้ลอินดี้จังซี่มาเว้าสู่หมู่ฟังเนาะพาหมู่แก้ปัญหาในระบบนั่นโน่นนี่อ่ะพี่เปิ้ลก็มาเว้าหมู่ที่มีปัญหาในระบบก็สิมาหาพี่เปิ้ลแม่นบ่ บางช่องก็สิเป็นแบบว่าตลกเนาะเล่นตลกเออพ่อแม่ลูกเล่นตลกกันนะคะครอบครัวสามีภรรยา ไปเบิ่งคอนเทนต์เขาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเอเฮามักเบิ่งแนวใดนอเฮามักเบิ่งแนวจังซั่น ลองเอ้าเขาแสดงกัน กับลูกเขาสองคนเว้ากันซ้ำนี่คนก็คือเบิ่งหลายแท้เฮาลองเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อบ่แม่นว่า ลองเฮ็ดคือเขาอะเฮาลอกได้เด้เฮาลอกคำเว้าคำจาได้บ่ผิดแต่ว่าให้มันเป็นโตเฮาที่แสดงที่เฮ็ดนะคะเนาะลองทำดูเหมือนเขาในสิ่งที่เราชอบดูในสิ่งที่เราชอบดูเอามาทำเป็นตัวเรา เอามาทำเป็นตัวเรานะคะ แล้วก็เฮ็ดทุกมื้ออ้าวจะลองเฮ็ดแนวเนี่ยเบิ่งตั้งเป้าว่าจักสิบห้ามื้อข่อยสิเฮ็ดคลิปแนวเนี่ยจักสิบห้ามื้อข่อยสิเฮ็ดลงทุกมื้อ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 เอ้าลองเบิ่งเบิ่งนะ นี่คือการพัฒนาคลิปแล้วก็ช่องของเราเองทำยังไงให้มันน่าสนใจ เราชอบแบบไหน เราถนัดแบบไหน ลองทำไปสังเกตทำไมเขาได้ยอดวิวเยอะทำไมเขาได้กดไลค์เยอะทำไมเขาได้นั่นนี่เยอะเนาะก็ไปลองทำดูนะคะสิบห้าวันขอทำคลิปแนวนี้ทั้งหมดสิบห้าวันเลย ทดสอบทดสอบ ถ้ามันได้ผลปัง good job เลยไปต่อนะคะ ถ้ามันไม่ได้ผล เอ้า ลองอีกแนวหนึ่งก็ได้ ไปมาอีกแนวหนึ่งอ้าว ดี ไอ วาย แม่นบ่แค่พับ แค่พับ อ่าทิชชู่ สมมุติแค่พับทิชชู่เฮ็ดได้ให้มันเป็นดอกไม้นี่แนว ดี ไอ วาย ลองเฮ็ดแนวนี้ก่อนนะเอากระดาษมาพับนกแน่ เอาเอ่อถุงขนมมาพับเก็บเฮ็ดจั่งใดให้มันมีชีสบ่ให้ลมเข้ากินได้ข้างหน้าจั่งซี้นะเปิ้นก็เห็นเขาเฮ็ดหลายเด้ เดี๋ยวพี่เปิ้ลก็สิหลอกเขามาเฮ็ดคือกันนะ ทีนี้เราลองทำในสิ่งที่เออมันเป็นประโยชน์กับคนด้วยเว้ยมันดีเว้ยดูไม่ดูก็ช่างไม่ต้องไปไม่ต้องไปคาดเกณฑ์ว่าคนต้องมาดูเยอะคนต้องมานั่นนี่ทำไปก่อน ให้เราทำไปก่อนนะคะ ก็พอทำไปแล้วถ้ามันมียอดเพิ่มขึ้นมา ก็ไปแนวนั้นต่อก็ได้ผสมผสานกันไปในช่องของเรา นี่คือการพัฒนาคอนเทนต์บ่แม่นว่า อันบ่ได้เว้าเด้อขอโทษหลายๆ มื้อนึงมื้อนึงกับมาเด้อพี่น้องมากินข้าวแม่นบ่บ้านเฮาเนาะเอิ้นแต่กันมากินข้าวมันก็คอนเทนต์คือกันหมดน่ะคอนเทนต์มันคล้ายกันเหมือนกันหมดน่ะแม่นบ่ค่ะ มันเพราะมันคล้ายกันหมดพี่น้องเฮาเลื่อนไปเห็นอ่ะกดไลค์ให้กันอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็สิเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเบิ่งอยู่คราวหนึ่งก็เลื่อนผ่านกันแม่นบ่แล้วก็บอกแค่ว่าปฏิสัมพันธ์กันเด้อพี่น้องอิหยังซั่นซี้แม่นบ่ค่ะ ช่องใหญ่ๆนั่นสังเกตว่าเขาบ่ค่อยได้มาบอกว่ามาปฏิสัมพันธ์ฉันเพื่อน เจอเพื่อนไม่เลื่อนผ่านเขาบ่ได้เว้าจั่งซี้กันเลยเด้พี่น้องไปสังเกตเขาเด้อเขาสิเฮ็ดแต่คลิปสไตล์ของเขาลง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 ให้หมู่เจ้าเบิ่งแม่นบ่อ่ะลองเฮ็ดคือเขาเบิ่งเนาะลองเบิ่งนะคะ มันจะเป็นอะไรที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของช่องเราก็ได้ คนบ้านๆคือหมู่เฮานี่ล่ะเฮ็ดได้คือกันนะคะ มาให้กำลังใจพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดน้อเหรียญคือสิขึ้นเฮ็ดจั่งใดน้อช่องเฮาคือสิน่าสนใจคำว่าพัฒนาคอนเทนต์มันเป็นยังไงนะคะ มันก็ออกแนวนี้แล้วก็การตัดต่อถ้าเราเรียนรู้การตัดต่อได้ มันก็จะช่วยในการทำเป็นครีเอเตอร์ของเราได้ดีมากขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องครีเอเตอร์ทุกท่านสู้ๆเด้อค่ะ เล่นให้มันม่วนอย่าเครียดหลาย เครียดหลายมันสิไม่ดีกับสุขภาพของเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ